ไปพบปะฟังเสียงสะท้อนของประชาชนผู้ประกอบการด้วยนะคะ ก็มีหลากหลายภาคส่วนที่ต้องดำเนินการส่วนหนึ่งก็คือการฟื้นฟูธรรมชาติแล้วก็กิจกรรมด้านการท่องเที่ยวด้วย
ครับขณะที่ในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะคือจะเตรียมหารือมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะครับ ภารกิจของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณบ้างนะครับ ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการเก็บขยะชายหาด ร่วมกับนายวราวุธ ศิลปอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ร่วมกันปล่อยเต่าทะเล ที่สถาบันประชารัฐพิทักษ์ทะเลอุทยานแห่งชาติสิรินาถอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ก็มีการปล่อยเต่ามะเฟืองอายุประมาณหนึ่งปีจำนวนสิบตัวบริเวณชายหาดในยางนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีร่วมกันกับภาคส่วนต่างๆในเก็บขยะบริเวณชายหาดซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ทั้งในและก็นอกเครื่องแบบด้วย นายวราวุธเนี่ยบอกว่าขยะพลาสติกเป็นอันตรายต่อสัตว์ทะเลนะครับโดยกระทบต่อแหล่งอาหารที่อยู่อาศัยและก็แหล่งวางไข่ของเต่าทะเล ซึ่งปีนี้เนี่ยก็พบว่า คือมีเต่าหลากหลายสายพันธุ์นะฮะมาวางไข่บริเวณชายหาดมากขึ้น ในช่วงโควิด สิบเก้า ก็สะท้อนนะครับได้ถึงการที่ธรรมชาติสะอาดสมบูรณ์นะฮะ
การที่เต่าจะขึ้นมาวางไข่ในชายหาดแต่ละชายหาดได้นั้น มีเงื่อนไขก็คือว่าหาดนั้นจะต้องสะอาด หาดนั้นจะต้องสงบนะครับดังนั้นก็ขอฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้าเห็นมีร่องรอยการวางไข่ของเต่าที่หาดใดนะครับปัจจุบันทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนั้น เรามีการตั้งรางวัลไว้ถ้ามีการแจ้งเบาะแสเข้ามาว่าพบมีร่องรอยการวางไข่ของเต่านะครับและถ้าหากทางกรมไปตรวจสอบและมีจริงก็จะมีเงินรางวัลให้ เพราะว่าเต่าในปัจจุบันนั้น มีโอกาสที่ใกล้จะสูญพันธุ์สูงมากนะครับ